ครับวันนี้มาเจอกับงานการเปลี่ยนบูชเกียร์นะครับ เข้าเกียร์แล้วเข้าไม่ได้นะครับ อ่าแล้วก็ค้างอยู่ตำแหน่งเกียร์ D นะครับ เดี๋ยวเราจะมาถอดกันครับ อ่าอีซูซุดีแม็กนะครับ การทำก็คือคลายสกรูสองตัวนะครับ ซ้ายขวา แล้วก็ยกขึ้นได้เลยนะครับอ่ะแล้วก็ระมัดระวังในส่วนของ อ่าตัว ตัวปลั๊กตัวนี้หนึ่งตัวนะครับอ่าปลั๊กหนึ่งตัวนะครับจึ๊บออกมาครับ ก็จะยกขึ้นมาได้แล้วครับตัวนี้ครับ จากนั้นเราก็จะไปมองหาในส่วนของนี่ครับตัวนี้ครับนี่บูชเกียร์ครับ บูชเกียร์แตกนะครับบูชเกียร์มันแตกครับ นี่นะครับ เราก็จะทำการเปลี่ยนบูชเกียร์ นะครับไม่ยากครับ แต่อะไหล่แพงหน่อยนะครับ เห็นแล้วครับบูชเกียร์ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ จบงานสวยๆครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเปลี่ยนครับ นี่ครับบูชเกียร์เราได้มาแล้วนะครับนี่ครับบูชเกียร์ เราก็จะ
เดี๋ยว
ได้ไม่ใส่ตรงรูก่อน
หัวจะหล่นไปข้างล่างนะ
นี่ครับ
ผมดันไปข้างหน้าให้ไหม
ไม่ไม่
ดันคันเกียร์ไปข้างหน้า จะได้มองเห็น
ตอนนี้ ดันขึ้นมาก่อนปกติมันคิดยังเห็นอยู่เกียร์
นี่
ถอยลงไปอีกครับถอยลงไปอีกอ่าโอเค
เป็นดีเด้ เป็นดีใส่ได้พอดี
โอเคครับตัวนี้ครับ
ได้ยัง
เข้าเกียร์เรียบร้อยครับนี่ครับเปลี่ยนเกียร์ได้แล้วครับ จบปัญหาหวานเจี๊ยบครับตัวนี้ในส่วนของการเปลี่ยน บูชเกียร์นะครับเดี๋ยวเรามาดูทดสอบกันดูครับ เราจะทำการสตาร์ทนะครับ อ่ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนเกียร์ดูนะครับ เห็นไหมครับตอนนี้ลองถอยนะครับ ลองถอยแล้วครับ
กระจกมันไปทาง
ถ้าอย่างต่ำกระจก
ไปยัง
เออก็เป็นอย่างนี้ โอเคครับ อ่าเกียร์ถอยได้แล้วนะครับ นี่ครับต่อไปก็ เกียร์เดินหน้าครับ อ่าโอเคตำแหน่งเกียร์เปลี่ยนได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการนะครับในการเปลี่ยนเดี๋ยวเรามาดูการ ประกอบกันอีกทีหนึ่งนะครับในส่วนของการประกอบ บูชเกียร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะประกอบอุปกรณ์เข้าครับเสร็จเรียบร้อยครับก็นำในส่วนของชุด ฝาครอบคันเกียร์นะครับ การนำเข้าไปก็ตำแหน่งเกียร์ D เหมือนเดิมนะครับควรจะเป็นเกียร์ D เหมือนเดิมจะเข้าง่าย หรือเกียร์อื่นเข้าได้ก็เอาเข้าแล้วครับจุดนี้ครับไม่ยากครับ แล้วจากนั้นก็ถอดปลั๊กครับเสียบปลั๊กแรงเกินไปครับทะลุครับอ่า โอเคนะครับ จากนั้นก็นำเข้าที่ ตัวคอนโซลนะครับ อ่าเลื่อนไปข้างหน้าก่อนครับ เลื่อนไปข้างหน้าครับ นี่ครับ ยกลงไปนะครับ กดลงไปเข้าเรียบร้อยครับ แล้วก็ ขันสกรูจำนวนสองตัวนะครับ นี่ครับ ขันสกรูหนึ่งตัว ไป เสร็จเรียบร้อยครับ
จานกุญแจล็อกล็อกไอ้ตัวทองทองนี่ของเราใช่ไหม
นี่ครับ นี่ครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับในการเปลี่ยนบูชเกียร์นะครับ ก็เป็นแนวทางครับในการ ซ่อมบำรุงรถแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับ